หลังอายุ หกสิบ ยังต้องการความรักทุกวันผิดปกติหรือไม่ คำตอบอาจทำให้หลายคนตกใจ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพหากมีชายวัยเกิน หกสิบ ปีที่ยังคงมีความปรารถนาและยังคงทำกิจกรรมรักอย่างสม่ำเสมอทุกวันท่านจะคิดอย่างไร นี่คือสัญญาณของความแข็งแรงที่หาได้ยากหรือเป็นคำเตือนเงียบๆถึงร่างกายที่กำลังถูกบั่นทอนโดยไม่รู้ตัวที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้นคือมีผู้หญิงจำนวนไม่น้อยในวัย หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีที่ยังคงมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าหรืออาจจะมากกว่าสมัยสาวๆเสียอีก เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตรักในวัยชรากันแน่ การมีเพศสัมพันธ์บ่อยครั้งในวัยนี้เป็นเครื่องพิสูจน์สุขภาพที่ดีหรือเป็นความผิดพลาดหมัน หลายคนมั่นใจว่ายิ่งอายุมากก็ยิ่งต้องรักษากิจกรรมนี้ไว้เพื่อความอ่อนเยาว์ขณะที่บางคนกลับระมัดระวังเพราะเชื่อว่าหากขยับตัวเมื่อไหร่ก็จะเหนื่อยปวดเมื่อยและนอนไม่หลับไปทั้งคืน แล้วใครถูกใครผิดกันแน่ และท้ายที่สุดแล้วความถี่เท่าไหร่จึงจะพอดีที่จะทำให้พึงพอใจและไม่เป็นอันตราย ในวิดีโอนี้แก่นแท้แห่งชีวิตจะช่วยท่านขจัดความเข้าใจผิดที่เป็นอันตรายเกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์ในวัยเกิน หกสิบ ปี พร้อมทั้งนำเสนอความจริงที่น่าตกใจซึ่งพิสูจน์แล้วโดยการวิจัยทางการแพทย์ตั้งแต่สภาพร่างกายจิตใจโรคประจำตัวไปจนถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมในการมีเพศสัมพันธ์ ทั้งหมดนี้ล้วนส่งผลโดยตรงต่อความสามารถในการใกล้ชิดของท่านอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่นั้นถูกต้องแล้วเพราะเพียงแค่นิสัยที่ผิดพลาดเพียงอย่างเดียวในเรื่องบนเตียงก็อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ท่านเหนื่อยล้าเรื้อรังความจำเสื่อมถอยหรือแม้กระทั่งโรคหลอดเลือดสมองโดยไม่คาดคิดขอให้ท่านติดตามจนจบวิดีโอเพราะสิ่งที่ท่านกำลังจะได้เรียนรู้อาจช่วยรักษาทั้งสุขภาพและความสุขของท่านเองในช่วงวัยชราได้ และอย่าลืมกดติดตามช่องแก่นแท้แห่งชีวิตเพื่อร่วมเดินทางไปกับหัวข้อที่ลึกซึ้งจริงจังและจำเป็นที่สุดสำหรับผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป พอ หาข้อที่หนึ่งความปรารถนาในวัยชราผิดบาปหรือสัญชาตญาณที่ต้องยอมรับ เรื่องนี้เกิดขึ้นในชุมชนเก่าแก่แห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นคุณสมชายปีนี้อายุเกิน หกสิบห้า ปีแล้วทุกครั้งที่มีคนพูดถึงเรื่องชีวิตคู่เขาก็มักจะยิ้มเขินๆปัดไปเรื่องอื่นแต่ทว่าเบื้องหลังรอยยิ้มนั้นคือความลับที่น้อยคนจะรู้เขายังคงมีกิจกรรมบนเตียงกับภรรยาอย่างสม่ำเสมอบางสัปดาห์มากถึง สองถึงสาม ครั้งเมื่อเรื่องนี้ถูกลูกหลานล่วงรู้โดยบังเอิญทั้งบ้านก็เกิดความโกลาหลหลานชายที่เรียนมหาวิทยาลัยถึงกับหลุดปากออกมาว่าคุณปู่แก่แล้วยังจะ อีกเหรอ ส่วนเพื่อนบ้านก็แอบหัวเราะซุบซิบกันว่าป้าน้อยนี่เก่งจริงนะยังดูแลคุณลุงได้ฟิตเหมือนคนอายุสามสิบ ส่วนคุณสมชายได้แต่เงียบไม่รู้ว่าควรจะอับอายหรือภูมิใจดี คำถามที่เกิดขึ้นคือในวัย หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีการยังมีความต้องการทางเพศอยู่เป็นเรื่องผิดหรือไม่ จริงหรือที่ว่าเมื่อหมดวัยรักแล้วก็ควรจะหยุดเรื่องอย่างว่าไปเลยในความเป็นจริงแล้วผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าความต้องการทางเพศเป็นสัญชาตญาณตามธรรมชาติไม่ได้หายไปเพียงเพราะอายุมากขึ้น มันเพียงแค่เปลี่ยนแปลงไปในด้านความเข้มข้นอารมณ์และรูปแบบการแสดงออก แต่ในสังคมไทยผู้สูงวัยมักจะถูกตีตราว่าแก่เกินแกงหรือแม้กระทั่งถูกมองว่าตัณหากลับหากยังพูดถึงคำว่าความต้องการอยู่การตีตราอย่างเงียบๆนี้เองที่ทำให้ผู้สูงวัยจำนวนไม่น้อยต้องขังตัวเองอยู่ในความเงียบงันคุณลุงคุณป้าหลายคนที่อยากจะใกล้ชิดคู่ชีวิตของตนกลับต้องทำอย่างหลบๆซ่อนๆเหมือนกลัวว่าจะถูกจับได้บางคนถึงกับสารภาพว่ารู้สึกผิดที่ตัวเองยังมีความต้องการอยู่ ท่านลองคิดดูสิครับคนหนุ่มสาวมีเพศสัมพันธ์สัปดาห์ละสามครั้งถูกเรียกว่าแข็งแรงมีสุขภาพดีแต่ทำไมคนอายุหกสิบห้าปีที่ทำสิ่งเดียวกันถึงถูกมองว่าแปลกประหลาด หรือว่าสังคมกำลังใช้มาตรฐานที่ไม่ยุติธรรมมาตัดสินผู้สูงอายุ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่อายุแต่อยู่ที่มุมมองของท่านที่มีต่อตัวเอง หากท่านคิดว่าแก่แล้วก็ควรจะพอความปรารถนาก็จะค่อยๆมอดดับไปเองแต่ถ้าท่านตระหนักว่าร่างกายของท่านยังมีความสามารถยังมีอารมณ์ความรู้สึกเรื่องอย่างว่าก็สามารถดำเนินต่อไปได้อย่างสมบูรณ์ตราบใดที่ทำอย่างถูกวิธีและเหมาะสม แพทย์หลายท่านยืนยันว่าผู้สูงอายุที่ยังรู้สึกรักและต้องการใกล้ชิดคู่ครองของตนนั้นเป็นสัญญาณที่ดีอย่างยิ่งเพราะนั่นไม่ใช่แค่สุขภาพกายที่ดีแต่ยังหมายถึงสุขภาพจิตที่ดีอารมณ์ที่ได้รับการหล่อเลี้ยงจิตใจที่มั่นคงและชีวิตคู่ที่ผูกพันกันมากขึ้น แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนจะเหมือนกันบางคนอายุหกสิบปียังแข็งแรงแต่บางคนเพียงห้าสิบก็รู้สึกเหนื่อยล้าแล้วอย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือท่านไม่จำเป็นต้องอับอายที่ยังมีความปรารถนาอยู่และไม่จำเป็นต้องเสแสร้งทำตัวเป็นคนแก่ที่อ่อนแอเพียงเพราะกลัวคำตัดสินของคนอื่น ดังนั้นหากท่านเคยถามตัวเองว่า ฉันผิดปกติหรือเปล่าที่ยังต้องการใกล้ชิดภรรยาอยู่ คำตอบคือไม่เลย สิ่งที่ผิดปกติคือการที่ท่านไม่กล้าใช้ชีวิตตามความรู้สึกและร่างกายของตัวเองต่างหาก เพราะไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ตราบใดที่ยังรักได้ ก็แปลว่ายังมีชีวิตอยู่และเมื่อมีชีวิตก็ต้องใช้ให้เต็มที่ ภาคที่สองประโยชน์หรือโทษ การมีเพศสัมพันธ์บ่อยในวัยชราน่าดีใจหรือน่ากังวล บ่ายวันหนึ่งลุงพลวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีนั่งจิบน้ำมะตูมอยู่ที่ชานเรือนเล่าเรื่องราวชีวิตอย่างช้าๆบทสนทนาเปลี่ยนทิศทางไปอย่างไม่คาดคิดเมื่อเขาพูดว่าลุงกับป้าก็ยังมีอะไรกันสม่ำเสมอ สัปดาห์ละสองครั้งแต่เจ้าลูกชายคนโตมันก็คอยเตือนอยู่เรื่อยว่าพ่อกับแม่แก่แล้วนะ ลดลดลงบ้างเยอะไปไม่ดี คำพูดนั้นทำให้ลุงพลครุ่นคิดเขาสงสัยว่าตัวเองกำลังใช้ชีวิตอย่างแข็งแรงหรือกำลังทำลายสุขภาพโดยไม่รู้ตัวนี่ไม่ใช่ความกังวลของลุงพลเพียงคนเดียวคู่สามีภรรยาสูงวัยจำนวนมากที่ยังคงไฟรักคุกรุ่นอยู่ก็มักจะสับสนว่าความถี่ระดับนี้จะทำร้ายสุขภาพหรือไม่ เท่าไหร่ถึงจะพอดีและเท่าไหร่ถึงจะมากเกินไป ก่อนอื่นต้องบอกตรงๆว่าเพศสัมพันธ์ไม่ใช่แค่เรื่องของร่างกายแต่ยังเป็นการเชื่อมโยงทางจิตใจและอารมณ์ระหว่างคนสองคนสำหรับคนหนุ่มสาวมันคือความหลงไหลสำหรับผู้สูงวัยมันคือความผูกพันการปลอบประโลมและยังเป็นยาชะลอวัยอีกด้วย ผลการวิจัยทางการแพทย์บางชิ้นชี้ให้เห็นว่าเมื่อมีเพศสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอโดยเฉพาะในผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปร่างกายจะหลั่งสารเอนโดรฟินซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยลดความเจ็บปวดลดความเครียดและต้านอาการซึมเศร้าได้อย่างมีประสิทธิภาพแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุหลายท่านถึงกับเปรียบมันว่าเป็นวัคซีนธรรมชาติที่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นในทุกๆวัน แล้วหมายความว่ายิ่งเยอะยิ่งดีใช่หรือไม่ ก็ไม่เชิงปัญหาอยู่ที่สภาพร่างกายและสุขภาพโดยรวมของแต่ละบุคคลไม่ใช่ตัวเลขว่าสัปดาห์ละกี่ครั้งบางคนอายุเจ็ดสิบแต่หัวใจยังแข็งแรงกระดูกกระเดเดี้ยวยังดีเรื่องอย่างว่าจึงไม่เป็นภาระแต่บางคนเพิ่งจะเลยห้าสิบไปไม่นานแต่ละครั้งที่ใกล้ชิดกันกลับหายใจหอบเหนื่อยอ่อนหรือถึงกับปวดหัวนอนไม่หลับ แพทย์ท่านหนึ่งเคยกล่าวไว้อย่างตรงไปตรงมาว่าคนแก่มีเซ็กเยอะไม่ตาย แต่ถ้ามีผิดวิธีผิดเวลาไม่ฟังเสียงร่างกายตัวเองอาจจะเกิดเรื่องได้ ตัวอย่างเช่นหากท่านเป็นโรคความดันโลหิตสูงเบาหวานหรือโรคหัวใจการหักโหมหรือมีเพศสัมพันธ์บ่อยเกินไปอาจทำให้อาการของโรคกำเริบได้ กล่าวอีกในหนึ่งประโยชน์หรือโทษไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนครั้งแต่อยู่กับการมีสติและเข้าใจร่างกายของตัวเองอย่างถ่องแท้มีเรื่องน่าสนใจคือคู่สามีภรรยาสูงวัยหลายคู่ยังคงมีความสุขได้เพราะรู้จักพอดีพวกเขาไม่ได้ให้ความสำคัญว่าจะต้องสัปดาห์ละกี่ครั้งแอร์ ต่อจะทำให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกสบายใจพร้อมและที่สำคัญที่สุดคือมีความสุขพวกเขามองว่ามันเป็นโอกาสที่จะได้ใกล้ชิดกันเพื่อรักษาไฟรักให้คงอยู่ไม่ใช่ภาระหน้าที่หรือการวิ่งไล่ตามสมรรถภาพ นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมถึงมีคนกล่าวว่าเซ็กในวัยชราไม่ได้อยู่ที่ความถี่แต่อยู่ที่คุณภาพ ดังนั้นหากท่านกำลังลังเลอยู่ให้ลองถามตัวเองว่าหลังแต่ละครั้งที่ใกล้ชิดกันฉันรู้สึกสดชื่นหรือเหนื่อยล้า ฉันรู้สึกรักกันมากขึ้นหรือหมดแรงคำตอบจะบอกท่านได้อย่างชัดเจนว่าท่านกำลังมาถูกทางหรือต้องปรับเปลี่ยน อย่าปล่อยให้ตัวเองถูกชี้นำด้วยตัวเลขไม่มีกฎตายตัวว่าคนแก่ควรมีเพศสัมพันธ์เดือนละครั้งหรืออายุหกสิบคือหมดสภาพแล้วทั้งหมดนั้นจะถูกก็ต่อเมื่อใช้กับคนอื่นสิ่งที่สำคัญที่สุดยังคงเป็นการฟังเสียงร่างกายของตัวเองเพราะไม่มีใครเข้าใจท่านได้ดีเท่าตัวท่านเอง ภาคที่สามปัจจัยที่มีผลต่อความถี่ของกิจกรรมรักในวัย หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปี เป็นคำถามที่ดูเหมือนง่ายแต่ก็ทำให้หลายคนครุ่นคิดอายุเท่านี้แล้วควรมีเพศสัมพันธ์บ่อยแค่ไหนถึงจะพอ ดังที่กล่าวไปคำตอบไม่ได้อยู่ที่ตัวเลข แต่อยู่ที่ความเข้าใจในตัวเอง และเพื่อที่จะเข้าใจตัวเอง ท่านจำเป็นต้องรู้ว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่ส่งผลต่อความถี่ของกิจกรรมรักในวัยเกิน หกสิบ อันดับแรกคืออายุหลายคนคิดว่าเมื่อก้าวเข้าสู่วัย หกสิบ เรื่องบนเตียงก็จะค่อยๆซาลงไปเป็นความจริงที่ว่าในช่วงวัยนี้ฮอร์โมนจะลดลงสุขภาพไม่แข็งแรงเหมือนตอนหนุ่มสาวแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าชีวิตรักจะต้องสิ้นสุดลงมีคนจำนวนไม่น้อยที่ยังคงรักษาชีวิตรักที่สม่ำเสมอและมีความสุขได้แม้ในวัย เจ็ดสิบ หากรู้จักปรับตัว ต่อมาคือจิตใจและความผูกพันกับคู่ชีวิตนี่เป็นปัจจัยที่คนไม่ค่อยพูดถึงแต่กลับมีอิทธิพลอย่างมากคู่สามีภรรยาหลายคู่ที่อยู่ด้วยกันมาหลายสิบปีแม้จะไม่ร้อนแรงเหมือนตอนแรกๆแต่กลับมีความเข้าใจและรู้ใจกันมากถึงขนาดที่ว่าแค่สบตาก็รู้ว่าอีกฝ่ายต้องการอะไร ในทางกลับกันบางคู่แม้จะยังแข็งแรงแต่เพราะความห่างเหินทางใจทำให้การใกล้ ชิดกลายเป็นเรื่องฝืนใจและน่าอึดอัดยิ่งรักกันอย่างแท้จริงเท่าไหร่ก็ยิ่งเข้ากันได้ง่ายขึ้นเท่านั้น ปัจจัยที่สามคือสภาพร่างกายและโรคประจำตัวความดันโลหิตสูงเบาหวานโรคหัวใจคือตัวแปรที่ทำให้ชีวิตรักของผู้สูงอายุคาดเดาได้ยากไม่ได้ห้ามเสียทีเดียวแต่จำเป็นต้องระมัดระวังการมีเพศสัมพันธ์ขณะที่เหนื่อยเป็นไข้หรือความดันไม่คงที่ก็ไม่ต่างอะไรกับการผลักตัวเองไปสู่ความเสี่ยงท่านต้องเข้าใจขีดจำกัดทางสุขภาพของตัวเองก่อนที่จะพยายามกลับไปฟิตเหมือนสมัยหนุ่มๆปัจจัยที่ดูเหมือนเล็กน้อยแต่ส่งผลอย่างมากคือช่วงเวลาของวันผู้สูงอายุมักจะนอนเร็วและตื่นเช้า ดังนั้นช่วงเช้าจึงเป็นเวลาที่ร่างกายกระปรี้กระเปร่าและสดชื่นกว่าในทางกลับกันช่วงดึกจะรู้สึกเหนื่อยง่ายหัวใจเต้นเร็วและสมองไม่ปลอดโปร่งการเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสมไม่เพียงแต่จะช่วยให้เรื่องอย่างว่าง่ายขึ้นแต่ยังปลอดภัยและสบายใจกว่าด้วย มีตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้หลายคนประหลาดใจคือคู่ของตาสมบัติกับยายมาลีอายุหกสิบแปดปีเท่ากันอาศัยอยู่ที่เชียงใหม่ทะ เมื่อสองท่านละว่าเดือนละครั้งก็เพียงพอแล้วแต่ทุกครั้งที่มีก็เหมือนกับคืนวันเพ็ญที่เปี่ยมไปด้วยความหวานชื่นไม่จำเป็นต้องบ่อยท่านเห็นไหมครับ ไม่จำเป็นต้องบ่อยครั้งขอแค่มีคุณภาพและความสมัครใจก็เพียงพอที่จะทำให้คนสองคนมีความสุขแล้ว แต่ในทางกลับกันหากมีเพศสัมพันธ์เกินกำลังร่างกายจะส่งสัญญาณเตือนออกมาอาจจะเป็นความรู้สึกเหนื่อยอ่อนหลังเสร็จสิ้นภารกิจปวดหลังปวดไม่ตามข้อหายใจลำบากนอนไม่หลับหรือแม้กระทั่งไม่รู้สึกอยากอีกต่อไปหากหลังจากมีเพศสัมพันธ์แล้วท่านรู้สึกว่าพลังงานหมดไปไม่กระตือรือร้นที่จะทำอะไรอย่างอื่นนั่นคือคำเตือนว่าท่านได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองไปแล้ว ท่านกำลังฟังเสียงร่างกายของตัวเองอยู่หรือกำลังทำตามความคาดหวังของคนอื่น บางคนคิดว่าถ้าฉันบอกว่าเดือนละครั้งคงโดนหาว่าแก่แต่ความจริงคือแต่ละร่างกายมีจังหวะชีวิตของตัวเองอย่าวิ่งตามตัวเลขของคนอื่นสิ่งสำคัญไม่ใช่ว่ากี่ครั้งแต่คือหลังจากแต่ละครั้งนั้นท่านรู้สึกได้รับการเติมเต็มหรือถูกสูบพลังออกไปเรื่องอย่างว่าหากทำถูกวิธีก็คือแหล่งพลังชีวิตแต่ถ้าผิดวิธีก็อาจกลายเป็นแรงกดดันเงียบๆได้ ในภาคต่อไปเราจะมาค้นพบกันว่าทำอย่างไรจึงจะมีเพศสัมพันธ์ได้อย่างสม่ำเสมอมีความสุขโดยที่ไม่เหนื่อยล้าเคล็ดลับอะไรที่จะช่วยรักษาเรื่องนี้ให้ยาวนานปลอดภัยนุ่มนวลแต่ยังคงเปี่ยมไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกอย่าลืมติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคำแนะนำที่นำไปใช้ได้จริงและง่ายดาย ภาคที่สี่รักอย่างไรให้สุขภาพดีเคล็ดลับจุดไฟรักโดยไม่หมดแรงในวัยชรา ลุงศักดาวัยหกสิบห้าปีเป็นคนร่างสูงเสียงดังฟังชัดเคยเล่าประสบการณ์ที่ทำให้เขาจะไม่ลืมมีครั้งหนึ่งกำลังเข้าได้เข้าเข็มกับป้าเขาอยู่ดีๆผ่ะ หมอก็เกิดอาการหน้ามืดตาลายมือไม้สั่นหัวใจเต้นรัวนึกว่าจะไปเสียแล้ว เรื่องเล่าของลุงศักดาทำให้ผู้สูงอายุหลายคนใจหายเพราะทุกคนต่างก็อยากจะรักษาไฟรักในวัยชราไว้แต่จะรักษาอย่างไรให้พอดีแข็งแรงและมีความสุขนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วจะทำอย่างไรให้เพศสัมพันธ์ในวัยชราไม่กลายเป็นภาระ ก่อนอื่นท่านต้องยอมรับว่าร่างกายของท่านเปลี่ยนไปแล้วไม่แข็งแรงเหมือนวัยสามสิบแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าความรู้สึกหรือความต้องการจะหมดไปมันเพียงแค่ต้องการจังหวะใหม่ที่นุ่มนวลขึ้นช้าลงและฉลาดขึ้น หนึ่ง อย่าเริ่มต้นด้วยการเรียกร้องแต่จงเริ่มต้นด้วยการแบ่งปัน คู่รักสูงวัยจำนวนมากที่ห่างเหินกันไปไม่ใช่เพราะร่างกายอ่อนแอแต่เพราะไม่กล้าเอ่ยปากบางคนรักษาฟอร์มบางคนกลัวคู่ชีวิตปฏิเสธสุดท้ายทั้งสองก็อยู่ข้างกันเหมือนเพื่อนสูงวัยสองคนสงบสุขแต่ขาดไฟดังนั้นจงพูดคุยกันให้มากขึ้นไม่ใช่เพื่อเรียกร้องแต่เพื่อทำความเข้าใจความรู้สึกและความปรารถนาของกันและกันบางครั้งแค่การจับมือหรือคำกระซิบเบาๆก็เพียงพอที่จะจุดไฟในใจขึ้นมาใหม่ได้แล้ว สอง เน้นที่อารมณ์มากกว่าการกระทำ คนหนุ่มสาวมักจะมุ่งเน้นไปที่เทคนิคเวลาและความถี่แต่ผู้สูงวัยต้องการความปลอดภัยความใกล้ชิดและความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันค่ำคืนที่เรียบง่ายภายใต้แสงไฟนวลนวลเสียงเพลงเบาๆและสองมือที่กุมกันไว้อาจมีความหมายมากกว่าการร่วมรักที่เร่งรีบและเต็มไปด้วยความกดดันท่านต้องจำไว้ว่าเมื่อร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนเดิมหัวใจก็ต้องละเอียดอ่อนมากขึ้น สาม บำรุงร่างกายไม่ใช่แค่เพื่ออายุยืนแต่เพื่อรักที่แข็งแรง การรำไทเก๊กโยคะการทำสมาธิเบาๆหรือแค่การเดินเล่นทุกเช้าเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการรักษาร่างกายให้ยืดหยุ่นเพิ่มการไหลเวียนของโลหิตและรักษาสมรรถภาพการฝึกหายใจตามหลักแพทย์แผนตะวันออกบางอย่างยังช่วยปรับปรุงสมรรถภาพทางเพศได้ทั้งในชายและหญิงอย่าคิดว่าต้องพึ่งยาโดปเท่านั้นร่างกายจะปรับตัวเองได้ดีที่สุดเมื่อได้ออกกำลังกายสม่ำเสมอและนอนหลับเพียงพอ สี่ การกินอยู่ปัจจัยที่ถูกละเลยมากที่สุด ในวัยนี้กินผิดชีวิตเปลี่ยนท่านควรเพิ่มอาหารจำพวกไข่ไก่หอยนางรมปลาแซลมอนถั่วเหลืองผักใบเขียวและวอลนัทอาหารเหล่านี้ไม่เพียงแต่ดีต่อหัวใจแต่ยังช่วยเพิ่มความต้องการทางเพศอย่างเป็นธรรมชาติและควรจำกัดการดื่มสุราและสูบบุหรี่เพราะสิ่งเหล่านี้คือตัวขโมยอารมณ์ชั้นดี ห้า อย่าบังคับตัวเองให้ต้องเหมือนสมัยหนุ่มๆนี่คือความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดหลายคนกลัวเสียฟอร์มจึงพยายามพิสูจน์ว่าฉันยังไหวแต่หลังจากแต่ละครั้งกลับรู้สึกเหนื่อยล้าและเครียดเพศสัมพันธ์ในวัยชราไม่ใช่การแข่งขันมันคือการเดินทางที่ช้าแต่ลึกซึ้งเบาแต่เนิ่นนานน้อยแต่มีคุณภาพความรู้สึกที่แท้จริงการสัมผัสที่ถูกที่ถูกเวลามีค่ามากกว่าความพยายามที่จะแสดงออกหลายเท่านัก มีเรื่องที่แปลกแต่จริงอยู่อย่างหนึ่งคือเมื่อท่านไม่บังคับตัวเองว่าต้องมีเพศสัมพันธ์ความรู้สึกก็จะกลับมาเองตามธรรมชาติแต่ถ้าท่านมัวแต่กังวลว่าฉันจะยังทำได้ไหมความกดดันทางใจก็จะทับถมร่างกายและจะไม่มีใครรู้สึกสนุกอีกต่อไป ดังนั้นจงปล่อยให้เรื่องอย่างว่าในวัยชรากลายเป็นของขวัญเป็นความสุขส่วนตัวไม่ต้องให้ใครมาเปรียบเทียบไม่ต้องพิสูจน์อะไรแค่คนสองคนเข้าใจกันและอยากจะรักษามันไว้ บทสรุป วัยชราไม่ใช่จุดสิ้นสุดของความรักทางกายหากรู้จักฟังเสียงร่างกายรู้จักเคารพซึ่งกันและกันเรื่องอย่างว่าก็ยังคงดำรงอยู่ได้ไม่ใช่ในฐานะเปลวไฟที่ลุกโชนแต่เป็นฐานไฟที่คุระอุอบอุ่นไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตและใครจะรู้ในค่ำคืนที่แสนธรรมดาคืนหนึ่งท่านอาจจะได้พบกับความสุขที่ยิ่งใหญ่ไม่ดังไม่เร่งรีบแต่ก็เพียงพอที่จะทำให้หัวใจของท่านยังคงสั่นไหวได้แม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม เรื่องเล่าปิดท้ายคืนที่เสียงเคาะประตูทำลายความเงียบและคำตอบที่ทำให้ลูกชายต้องนิ่งเงียบ คุณปรีชาอายุ หกสิบสาม ปีคุณอภร หกสิบเอ็ด ปีทั้งสองอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆอันเงียบสงบในซอยเก่าแห่งหนึ่งของกรุงเทพลูกชายและลูกสะใภ้ย้ายออกไปอยู่เองได้หลายปีแล้วแต่ก็มักจะพาหลานมาฝากและอยู่ทานข้าวด้วยทุกสัปดาห์ เย็นย่ำของคืนวันหนึ่งในฤดูหนาวลมเย็นสบายแสงจันทร์นวลในคุณปรีชาชงน้ำตะไคร้ร้อนๆเตรียมไว้คุณอภรเพิ่งเช็ดโต๊ะเสร็จทั้งสองนั่งพิงไหล่กันดูละครเรื่องเก่าในทีวีตอนนั้น หนเองสายตาของคุณปรีชาก็ลอบมองภรรยาของเขาผู้หญิงผมสีดอกเลาร่างเล็กเสียงอ่อนโยนแล้วความรู้สึกแบบลูกผู้ชายก็พลุ่งพล่านขึ้นมาในใจ เขากุมมือภรรยาอย่างขัดเขินแม่จำตอนที่เราแต่งงานกันใหม่ๆได้ไหม คืนนั้นจันก็สวยแบบนี้เลย คุณอภรยิ้มบางๆตอบเบาๆตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วคุณไม่เห็นหรือว่าเราแก่กันแล้ว แก่ก็แก่สิ แต่ผมก็ยังรักคุณเหมือนเดิมนะเขากระซิบเสียงเบาหวิวราวสายลมแล้วเรื่องที่ควรจะเกิดก็เกิดขึ้นสองสามีภรรยาค่อยๆประคองกันเข้าห้องนอนปิดประตูดึงม่านและปิดไฟอย่างระมัดระวัง แต่ใครจะคาดคิดว่าหลานชายวัยห้าขวบจะตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะฝันร้ายเห็นผีจึงอยากจะเข้าไปนอนกับคุณปู่คุณย่าเขาผลักประตูพร้อมกับร้องเรียกเสียงดังคุณปู่คุณย่าครับทำไมล็อกประตู น้องจะเข้าไป แล้วเรื่องที่เลวร้ายที่สุดก็เกิดขึ้นชายลูกชายของคุณปรีชาได้ยินเสียงลูกร้องไห้จึงรีบวิ่งลงมาพอเปิดประตูเข้าไปได้เขาก็ถึงกับยืนตะลึงเมื่อเห็นพ่อกับแม่ของเขาอยู่ในท่าทางเก้ๆกังๆหน้าแดงก่ำผ้าห่มยับยุยี่ห้องทั้งห้องเงียบกริบใบหน้าของชายหมองคล้ำลงทันทีสายตาเต็มไปด้วยความประหลาดใจและแฝงความไม่พอใจเอาไว้ เขาพูดเสียงเรียบเย็นชาอายุขนาดนี้แล้วพ่อกับแม่ยังจะทำเรื่องแบบนี้กันอีกเหรอครับ คำพูดนั้นเหมือนการตบหน้าคุณปรีชานิ่งเงียบไปส่วนคุณอภรก้มหน้าลงบรรยากาศในห้องพลันอึดอัดหนักอึ้งมีเพียงเสียงพัดลมเพดานที่หมุนเอื่อยๆและเสียงร้องไห้ของหลานชายที่ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่แทนที่จะโมโหหรือโต้เถียงคุณปรีชากลับลุกขึ้นสวมเสื้อคลุมบางๆแล้วพูดช้าๆว่าพ่อขอโทษที่ทำให้ลูกตกใจแต่ลูกลองคิดดูสิสามีภรรยาที่อยู่ด้วยกันมาหลายสิบปีจนถึงวัยนี้ยังสามารถรักกันสัมผัสกันแล้วยังรู้สึกใจสั่นได้ มันเป็นโชคดีหรือเป็นเรื่องน่าอายกันแน่ ชายยืนนิ่งเงียบ คุณอภรน้ำตาคลอแต่ก็ยังคงเงียบไม่ได้แก้ตัวอะไรคุณปรีชามองหน้าลูกชายตรงๆตอนลูกยังเด็กลูกเคยกอดแม่ร้องไห้เพราะกลัวแม่ตายพ่อเคยอุ้มลูกขี่คออาบน้ำให้ลูกกลางฤดูหนาว ตอนนี้พ่อกับแม่แก่แล้วผิวหนังเหี่ยวย่นหลังเริ่มค่อมแต่หัวใจยังเต้นอยู่ความรักของสามีภรรยาไม่ควรเป็นสิ่งที่สงวนไว้สำหรับคนหนุ่มสาว มันเป็นสายใยที่ช่วยให้คนแก่สองคนก้าวข้ามความเจ็บป่วยความเหงาและความหลงลืมไปได้ลูกอาจจะยังไม่เข้าใจตอนนี้ แต่พ่อหวังว่าลูกจะไม่มีวันมองว่ามันเป็นเรื่องน่าตำหนิ ห้องนั้นราวกับมีแสงสว่างสาดส่องเข้ามาชายมองพ่อของเขาผู้ชายที่เคยจูงมือเขาไปโรงเรียนเคยแอบอดมื้อกินมื้อเพื่อหาเงินค่ารักษาพยาบาลให้แม่บัดนี้กำลังพยายามรักษาความรักในวัยปลายของชีวิตอย่างเงียบๆแล้วเขาก็รู้สึกร้อนเผาที่ขอบตา เขาพูดเสียงแผ่วเบาผมขอโทษครับพ่อกับแม่นอนต่อเถอะเดี๋ยวผมจะกล่อมหลานเอง หลังจากคืนนะ นอก็ไม่มีใครพูดถึงเรื่องเก่าอีกแต่ที่เปลี่ยนไปคือหลังจากนั้นทุกครั้งที่มาเยี่ยมพ่อแม่ชายจะเคาะประตูก่อนเสมอและรอจนกว่าจะได้รับอนุญาตจึงจะเข้าไปอรณีลูกสะใภ้ของเขาถึงกับซื้อกระชายดำสกัดมาฝากบอกว่าบำรุงหัวใจความจำความสัมพันธ์ของสามีภรรยา บ่ายวันหนึ่งขณะกำลังนั่งจิบน้ำชาคุณอภรถามสามีว่าคุณเสียใจไหมที่ลูกมาเห็นเรื่องวันนั้น คุณปรีชายิ้มอย่างอ่อนโยนไม่หรอก ผมจะเสียใจก็ต่อเมื่อวันหนึ่งผมสัมผัสคุณแล้วหัวใจไม่สั่นอีกต่อไป คุณอภรได้ฟังดังนั้นก็ค่อยๆกุมมือสามีไว้แน่นสายตาทอดมองไปไกลที่ซึ่งแสงอาทิตย์ยามเย็นกำลังย้อมยอดต้นมะม่วงที่กำลังผลัดใบให้เป็นสีทองอร่าม